ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านครับ โอ้โห หลังจากผมหายหน้าหายต๋าไปเมิน <laughs> โอเคครับ วันนี้กลับมาปะกั๋น วันนี้จะมีเมนูครับ แก๋งแคตุ่นครับ ท่านผู้ชมดูครับ อื้อหือ ผมได้ตุ่นมาสองตั๋ว โอ้ ตั๋วนี้มันทำลายอันฮากไม้พืชผลทางการเกษตรดีนะครับนี่ ผมซื้อต๋ามท้องตลาดมาเนาะ โอเคครับ อันนี้เป๋นผักแคครับนี่ แค มีผักแคนี่ เดี๋ยวขาดไอ้ชะอม ชะพลู เดี๋ยวมาเก็บใส่ครับนี่ มีบ่าเขือ บ่าถั่ว บ่าแข้ง อันนี้จะเป๋นถั่วปูกับไอ้นี่ก็ผักชีฝรั่งนี่ครับ ผักละผักแค เอาตี้เฮามีเนาะครับเนาะ ไปครับ เดี๋ยวลงมือเลยครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะคั่วน้ำพริกก่อนครับ คั่วน้ำพริก คั่วน้ำพริก น้ำมันลงไปนิดนึง ชึบ เดี๋ยวคั่วน้ำพริกหื้อหอมๆ นะครับ มาครับ พริกลงไปเลย คั่วน้ำมันหื้อหอมครับ ไฟอ่อนๆ นี่น้ำพริกลาบ น้ำพริกแก๋งแค แก๋งอ่อม อันเดียวกั๋น เดี๋ยวเฮาเอาน้ำปลาร้าใส่หน้อยนึ่งครับนะ คั่วน้ำพริกหื้อหอมครับ กลิ่นมันตึงหอมโซะๆ เลยครับนี่ พริกมันโดนน้ำมัน เดี๋ยวเฮาเอาน้ำปลาฮ้าใส่เอา ครับ เอา หอมได้ตี้ละ นั่นครับ เอาตุ่นลงไปเลย เนี่ยครับ คั่วกับน้ำพริกนะครับท่านผู้ชม หอมโซะ ครับ ใจ๊เวลาคั่วแป๊บนึ่งครับ เดี๋ยวเฮาก็อ่อมมันไว้หื้อมันเปื่อยๆ แล้วก็เอาผักมาใส่ทีหลัง ครับ มาท่านผู้ชม คั่วแห้งได้ตี้แล้วครับ แค้นละ อ่ะ เดี๋ยวเอาน้ำใส่เลยครับ เดี๋ยวอ่อมไว้สักพักนะ ใส่น้ำเลย นี่ครับ เดี๋ยวอ่อมละไว้นี่ครับ อ่อมหื้อเปื่อยสักหน้อย เดี๋ยวก็เอาผักมาใส่ครับ อื้อหือ มาปรุงรสกั๋น ใส่ผัก โอ้ สุดยอด นี่ครับ เดี๋ยวเอาเกลือป่นใส่นิดนึงครับท่านผู้ชม เกลือป่นสักช้อนหนึ่งอ่ะ โอเค โอเคครับ อ่อมละวันนี้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอสุกมาก็ผักใส่ปรุงรสนี่ครับ โอ้ มาท่านผู้ชม โอ้ ได้ตี้แล้วครับ มา เดี๋ยวเอาพวกบ่าถั่วบ่าเขือตี้มันสุกยากๆ ลงก่อน นี่ครับ ถั่วบ่าเขือ บ่าเขือพวง ลงไปครับ อื้อหือ โด สุดยอด อ่ะครับ เดี๋ยวก็ปรุงรสครับท่านผู้ชม อื้อหือ หอมโซะ เอามาครับ เดี๋ยวผมปรุงรสเพิ่มสักหน่อย เมื่อกี้เฮาใส่เกลือไปแล้วเนาะ ผงปรุงรสครับ หยอกลงไป ตามด้วยน้ำป๋าสักหน่อยครับ เพื่อความหอม จากน้ำป๋า อ้าวครับ นะ โอ้ หอมโซะครับท่านผู้ชม นะครับ มา เดี๋ยวเอาผักเข้าใส่เลยครับ โอ้ มา ท่านผู้ชม มาครับ ใบผูนกกับผักชีฝรั่ง ใบพริก ลงไปครับ นั่นนะ สุดยอด ว้า หอมโซะครับท่านผู้ชม อ้าว เป๋นอันเรียบร้อยครับ ไป เดี๋ยวตักไว้ใส่ถ้วยเสิร์ฟหื้อผ่อครับท่านผู้ชม หอมสดๆ ดูครับ ขาดผักละอย่างเดียว ผักละวันนี้บ่มีครับ ผักละนี่หาเขียมแต๊ ผักละผักขานี่ อ้าว มาครับ ไป ตักหื้อผ่อนะครับ โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ บัดโธ่ครับ แก๋งแคตุ่นครับ ดูครับ โอ้ เหมาะๆ เลยวันนี้ สุดยอดเลยครับ หอมสดๆ เนี่ยครับ นี่ ใผมีตุ่น มีนก มีไก่ เอาไปแก๋งแคอย่างผมผ่อครับ สุดยอดเลยครับ นี่ โอเคครับ วันนี้ขอตั๋วลาไปก่อนนะครับ เจอกั๋นใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม